ดีครับ
เปลี่ยนยางยังพี่
ดีครับยังเลยไม่มีตังค์
ตั๊กสวัสดีครับ
ยัง <laughs> ไม่มีตังค์เปลี่ยนยางเลยเนี่ย
นี่ก็หมดเร็วเหมือนกันนะ
หมดเร็วหมดเร็ว
ผมไม่ค่อยขี่นะล้อหลังแม่งเริ่มบางอีกอะนึกในใจไอ้นี่กูก็ไม่ค่อยขี่
มันเนื้อยางมันอ่อน
เออ
มันน่าจะหมดเร็ว
อ่อน
ใช่ตอนนี้เริ่มเปิดรายได้ให้ลิขสิทธิ์ชื่อเลย ก็ทำไปแล้วไง2 เพลงก็ได้เนี่ย ครับ ทำ อ๋อเยินฟิลตัวใหม่แบร์650ใช่ตัวแบร์650มัน
ออกมานอนยัง
ตรง Scrambler เนาะถ้าใส่ท่อ Scrambler นี่สวยเลยท่อแบบท่อบนเนี่ย พี่ยุกิ
มาจากทางไหนอ่ะ
มารามอินทรา
รามอินทราเหรอคะ ไปที่เดียวกันใช่ไหม
อืม
ใช่เสื้อเหมือนกัน ข้อเลยเปล่า
ฮะ
มากับคุณที่ห้องพัก
มาแต่ว่า จอดเก็บกล้องหลุด
แสดงว่าพี่
ครับธรรมชาติมาก มาถึงแล้วสำนักแต่ง ZEUS Custom
แกก็ไปกันแล้วนะแล้วก็วนกลับมา แกก็คงมองหลังว่า
สวย นี่อยู่สำนักแต่ง ZEUS Custom นะครับ อยู่สำนักแต่ง เดี๋ยวไปดู ทางเข้า เนี่ยทางเข้าสวย เป็นไงสวยไหม
เอ้าพี่ทิวพี่ปุ๋ย
เอ้า
เนี่ยหนูเจอพร้อมกันเลยนะ
มาตอนไหนเนี่ย มาตอนไหน
หนูมากับพี่แบงค์อ่ะเหรอ
เอ้าไม่เจอตรงไหนเนี่ย มาไม่ทันเหรอ
หนูขับมาเองแล้วอยู่ๆพี่แบงค์ก็
กลับมา พี่มาไม่ทัน พี่
เออมันต่อ
เพื่อนพี่บอกออกไปแล้ว
มาทันแต่ว่ากล้องหลวมเลยจอดเก็บเลยมาไม่ทันเขา
ก็เลยเจอ
กูขึ้นสะพานมาที่แยกเกษตรอ่ะเห็นกลุ่มกำลังวิ่งผ่านใต้สะพานเลย
ใช่ เออ
พี่ก็เลยไปยูเทิร์น
หนูไปอ้อมนู่นดินแดงบ้านหนูออกวิภาวดีก็เลยวิ่งเส้นรามคำแหงมายาวๆ
มาคนเดียวเลยอ่ะ มานี่คนเดียวเลยเหรอ
ใช่
นั่งด้วยนั่งเลย
โหวันนี้ นี่ครับคุณตั๊กช่อง Moto Channel นะครับวันนี้มาในงานด้วยฮะ Moto Life Channel
เรียกช่องผิดนะไม่ได้นะ <laughs> เดี๋ยวไปผิดที่
ตายแล้ว
นี่แขกรับเชิญพิเศษ
แขกรับเชิญด้วย
เขาเชิญมานะเขาเชิญมา รถ ครับมีรถ drag เนาะ drag นะครับ ตัวนี้ Scrambler 400 Monkey คันนี้สวยมากนะครับ ทรงแบบ custom เป็นแบบว่าแนวฮาร์เลย์แนว cruiser
เอาเยี่ยมกันไม่ได้
มุมนั่งเล่นพักผ่อน แต่ห้องนี้มีแอร์ด้วยมีโซฟา
อีกเรื่องหนึ่ง
แต่ผมไม่รู้ว่าแบบถ้าเราซื้อไปปุ๊บมันสามารถที่จะมีซิปและคือมันสามารถใส่แค่วัว
แล้วเธอก็ออกไปกับรถของเธอ ไปในที่ที่เธอไม่เคยไปมาก่อน